ค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ จอมพาดูที่ชี้เป้าแปลงสวย วันนี้จอมพาทุกท่านกลับมาดูที่ดินแปลงทำเลดีเยี่ยม ต้องเน้นคำว่าแปลงทำเลดีเยี่ยมจริงๆค่ะท่านค่ะ ที่ดินแปลงนี้พิกัดธัญบุรีคลองเจ็ดนะคะ ใกล้ดูโฮมคลองเจ็ดใกล้โลตัสคลองเจ็ดค่ะท่านค่ะ ตอนนี้จอมพากลับมาดูเนื่องจากว่าที่ดินชุดนี้แปลงนี้มีเพียงแค่สองแปลงสุดท้ายแล้วค่ะท่านค่ะ เป็นที่ดินขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาทุกท่านค่ะนะคะ แล้วก็ถือว่าราคาที่เราเสนอขายณตอนนี้ถือว่าถูกมากสำหรับที่ดินแปลงทำเลทองแบบนี้ค่ะ ที่ดินขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวา พิกัด คลองเจ็ดธัญบุรี ณ ตอนนี้เราเสนอขายอยู่เพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทค่ะท่านขานะคะ ย้ำค่ะที่ดินขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวาทำเลดีเยี่ยมนะคะหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท เป็นที่ดินที่ถมแล้วค่ะท่านขานะคะ แล้วก็ที่ดีงามก็คือว่าไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงเรียบร้อยค่ะท่านขานี่ค่ะนะคะ เป็นไฟฟ้าสามเฟสนะคะ ไฟอยู่หน้าแปลงเป็นไฟสามเฟส และตอนนี้ก็คือลงไฟทางแล้วเรียบร้อยนะคะ ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวา มีเพียงสองแปลงสุดท้ายค่ะท่านขานะคะเอ่อดีงามมากค่ะ จากช่วงรังสิตนครนายกหรือว่าเส้นสามศูนย์ห้า เข้ามาถึงหน้าที่ดินแปลงนี้ค่ะทุกท่านค่ะ เพียงแค่ แปดร้อย เมตรนะคะ ถือว่าดีงามมากค่ะ ที่ดินทำเลนี้นะตอนนี้ราคาขนาดนี้หาไม่ได้แล้วในพื้นที่โซนนี้ค่ะท่านขานะคะ แปลงดินถมแล้วแล้วก็มีเพื่อนบ้านนะคะท่านขา เพื่อนบ้านซ้ายขวาหน้าหลังแล้วก็คือแปลงด้านหน้าที่ซื้อไว้น่าจะเรียกว่าเป็นด้านหน้าหรือด้านในก็ได้เนื่องจากว่าถนนเข้าได้สองเส้นทาง จะมาทางเส้นรังสิตนครนายกก็เข้ามาได้หรือว่าทางด้านหลังหรือว่าจะเป็นด้านหน้าก็ได้ค่ะท่านค่ะจะเอาด้านไหนเป็นด้านหน้าก็ได้ เนื่องจากว่าเข้าได้สองเส้นทาง ด้านนี้คือเลียบคลองเจ็ดนะคะถนนเลียบคลองเจ็ดเข้ามาเพียงแค่ประมาณสองร้อยเมตรค่ะแล้วก็คือตอนนี้หลายๆแปลงเริ่มมาปลูกสร้างสิ่งปลูกสร้างแล้วค่ะท่านค่ะนะคะที่ดินหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาใกล้ดูโฮมคลองเจ็ดธัญบุรีใกล้เส้นรังสิตนครนายกเพียงแค่แปดร้อยเมตรนะคะณตอนนี้มีเพียงสองแปลงสุดท้ายคือแปลงเจ็ดกับแปลงหกขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาหน้ากว้างยี่สิบลึกสามสิบนะคะ ถือว่าถูกมากสำหรับที่ดินทำเลนี้พิกัดนี้ค่ะท่านขานะคะนัดหมายเข้าดูแปลงด่วนๆสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงเป็นไฟสามเฟสค่ะท่านขา